สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา สอนถ่าย ไฟรถนะครับให้มันเป็นเส้น เรามาดูกันนะมีการตั้งค่านะครับ ผมก็จะตั้ง ไอ เอส โอ มาให้ประมาณหนึ่งร้อยนะ วัดแสงก็ไม่ต้องไปชดเชยอะไรนะครับ F ตัวนี้ผมใช้ A mode นะครับ เอ วี mode ก็ F ก็ตั้งเป็นยี่สิบสองเลยนะครับนะให้มันกล้องมันคิดเองครับจะใช้กี่วิ แล้วทีนี้เราก็เหลือแต่รอเวลานะครับเออการนั้นโหมด drive mode นะครับให้ชัดให้เราเลือกผมเลือกประมาณสองวินะครับ นะเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าเรากด กล้องอ่ะมือมันอาจจะสั่นได้ แล้วคราวนี้เราก็เหลือ รอเวลานะครับให้รถมันมา เนื่องจากตอนนี้ดึกนิดนึงนะครับก็ รถก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่าพอดูจังหวะว่ารถเริ่มจะมาละผมก็กด อ่ามันก็จะรอ ชัตเตอร์ประมาณสองวินะครับแล้วหน้าจอก็จะดับไป นี่ก็เป็นประมาณตัวอย่างภาพนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณรถด้วยนะถ้ารถเยอะๆมันก็จะเป็นสาย ยาวประมาณแบบนี้นะครับแต่นี่ก็ยังไม่เยอะมากนะเยอะมากกว่านี้มันจะเป็นสายสวยกว่านี้นะครับ ก็ง่ายๆเนาะ ไปลองถ่ายกัน อุปกรณ์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หนึ่งตัวแล้วก็ขาตั้งกล้องอันนี้สำคัญเลยนะครับนะแล้วก็ตั้งค่าตามที่บอกแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ